อะไรที่กลายเป็นอาชีพ แม้จะขัดกับหลักคำสอนในทางศาสนา ก็มักจะได้รับการยกเว้นเป็นธรรมดา เช่น ตราบที่ผู้คนบนโลกยังกินเนื้อกินปลา พ่อค้าขายเนื้อ หรือชาวประมง แม้จะต้องผ่านการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตมา ก็ได้รับการผ่อนปรนเป็นธรรมดา คนขายลอตเตอรี่ ที่เป็นอบายมุข เซียนพระขายพระขายวัตถุมงคล อันขัดแย้งกับหลักการทางศาสนา ก็แบบเดียวกันนั้น คือได้รับการผ่อนปรนเป็นธรรมดาเช่นกันครับ